ถ้าเป็นของทางแพทย์จีนใช้อะไรบ้าง ส่วนมากก็จะเป็นฝังเข็มกับยาจีนควบคู่ ที่ใช้บ่อยๆก็คือฝังเข็มถ้าหากว่าเป็นเร็วรักษาเร็วแน่นอนว่าหายเร็วอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าเป็นนานรักษาช้าก็จะนานหน่อย ฝังเข็มกับยาจีน ยาจีนเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้าง 1 คือช่วยในเรื่องของการขับของเสียที่เข้ามากระทบ อย่างเช่น เวลาเราไปเจอลมเย็นๆมันมาอุดกั้นเนาะหรือว่าเราไปเจอลมร้อนเข้ามาอุดกั้นที่บริเวณใบหน้าของเรา เราก็จะใช้ยาจีนพวกเนี้ยขับพวกของเสียพวกเนี้ยออกไป ส่วนการฝังเข็มช่วยอะไรได้บ้าง ฝังเข็มเนี่ยหนึ่งคือมันจะไปกระตุ้นเลือดลมให้ไหลเวียนได้ดีขึ้น เพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้มันมีการอุด มันมีของเสียเข้ามาอุดเนาะ ฝังเข็มเนี่ยมันก็จะไปทำให้พวกลมปราณ มีการไหลเวียนมาที่กล้ามเนื้อ ผิวหน้า เส้นเอ็น ตรงบริเวณใบหน้าอะไรเงี้ยมากขึ้น ก็อาการมันก็จะดีขึ้นนั่นเองค่ะ